ทำตัวโยกตรงนี้ให้หายได้ก่อนนะครับ เราค่อยจะไปทำตัวอื่นได้นะครับ นี่ มันโยก ถ้าพอมันโยกแล้วมันเนี่ยนะ ถ้า นี่ครับโยกมาก นี่ครับ แน่น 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 แน่นขึ้นมานะครับ มันก็จะใช้งานได้นาน มันอยู่กับการที่เราตอกนะครับ ตรงนี้มันไม่กระดิกเลยนะครับ เพราะว่าผมสับทางบูทตรงนี้นะครับ เอาบูทแบบว่าเราตอกออก ตอกออกมาทางนี้ แล้วก็ พลิกทางบูทนะครับ สมมุติว่าเราตอกทางนี้ออกไปแล้ว เราก็กลับทางบูทเอาแบบนี้เข้ามาใส่เข้าไป จับเข้าขอบนะครับ เริ่มทำแล้วก็ขันน็อตแป้น อ่า ขันน็อตนั่นหน้า หน้า หน้าโต๊ะจักรนะ หน้าตัวจักร ออกแล้วก็ถอดนี่ออกครับ แล้วก็ขันน็อตลูกยางนี้ออกครับ ขันน็อตลูกยางนี้ออก แล้วก็ยกตีนผีขึ้นสักหน่อยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเอาออกนะครับ นี่ก็ออกอย่างนี้ง่ายๆนะครับ นี่ เอาลูกกิ้งข้างล่างออก เรา เราก็มาถอดตรงนี้นะครับ ถอดตรงนี้ออกนะ ถอดตรงนี้ออก มันสองตัวนี้ถอดออกแล้วก็ดึงออกมาทางนี้ อ่า ชุดล็อกแกนมันก็จะมี หนึ่ง หนึ่งน็อต น็อตหนึ่งตัวนะครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ชุดล็อกแกนมันก็จะมี นี่ น็อตตัวข้างล่างนี้นะ ตัวนี้นะ ไว้ควงชี้นะ ตัวนี้ล็อกแกน แกนที่เป็นแท่งยาวๆมาตรงนี้นะครับ แกนตัวนี้ นะครับ มันจะล็อกแกน ตัวนี้จะล็อกไม่ให้แกนนะ เข้าไปข้างใน แล้วก็ตัว ตัวนี้ก็จะล็อกดัน ดันชิดกับฝั่งนี้ไว้อีกนะครับ มันจะเชื่อมไปต่อกันข้างใน พอเรา ขันตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ สี่ตัวแล้วนะ น็อตสี่ตัวแล้วเราก็มาขันข้างในนะครับ มันจะมี จะมีตัวอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่นะ มันจะไขควงมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ท่านผู้ชมก็ มันจะอยู่ข้างหลังแกนตัวนี้นะครับ นะครับ ชุดล็อกแกนมันจะอยู่ มันจะเป็นล็อกแท่นที่จะใส่ตะขอนะครับ มันจะเห็นไหมไขควงนี้ ไขควงเข้ามานี่ อยู่นี่ ตัวหนึ่ง แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ ไขไขควงเข้าไปเห็นไหม มองมองฝั่งนี้อาจจะไม่เห็น นะ เนี่ย มันก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ สองตัวเดี๋ยวซูมเห็นปลายไขควงก่อน ปลายไขควงกับหัวน็อตนี้ครับ หัวน็อตนี้นะครับ ไม่ น็อตที่ นู่นนะครับอยู่ข้างล่างนะครับไม่ใช่น็อตตัวดำนะ นั่นนั่นนะครับ ก็ขันออกพอขันออก ทุกอย่างขันขันออกเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็นี่นะครับ เดี๋ยวมาฝั่งนี้เลยครับอันนี้เดี๋ยวกล้องมาฝั่งนี้ นี่นะครับตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีเห็นไหมมีบูทอยู่ แล้วก็หา หาอะไรมาตอกนะครับตอกตรงนี้เข้าไปนะครับ ตอกทะลุ หลังจากที่เราคลายน็อตอ่า ล็อกเสร็จทุกอย่างนะครับ เราก็มาตอกตรงตรงนี้เข้าไปนะครับตอกให้แกนนี้เข้ามาในถังนะครับ ตอกให้มาประมาณสักถึงประมาณนี้ก็พอนะปลายปลายของอ่าอ่า ปลายของอ่า แกนเหล็กมาประมาณนี้ก็พอเพราะว่าเราจะย้ำบุชแค่อ่า ตัวนี้ตัวเดียวนะครับส่วนมากตัวข้างในจะไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะครับ นั่นแหละครับพอเรา ต่อเข้าไปถึงตรงนั้นเราก็จะดึงตัวนี้ออกมานะครับ ดึงตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับเพราะว่าคือหลักการที่ไม่ต้องถอดเยอะเหมือนผมนะครับ เพราะผมน่ะถอดเยอะ ก็แค่นี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็เอาบูทนี่ครับเวลาเราตอกบูทเราก็หา หัวน็อตประมาณนี้นะครับพอดีผมใช้หัวน็อตประมาณนี้ ให้มันเท่ากับบูทพอดี ให้มันเข้าไปในรูของอ่าจากนี้ได้นะครับเราก็ตอกตอกเข้าไป ถ้า ถ้ามันไม่ถึงพอตอกเข้าไปมันยังออกไม่หมดเราก็ใช้ตัวนี้ดันออกไปพอเราตอกมาทางนี้แล้วแล้วก็ กลับทางนะครับกลับทางอย่างนี้นะครับ เราเราตอกบูทออกไปอย่างนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็กลับทางมาอย่างนี้มาสวมเข้าไปในนี้ นะครับแล้วเราก็ ย้ำอ่ะต่อเข้าไปประมาณสักครึ่งอ่านิดไม่ไม่ถึงประมาณสัก ยังไม่ถึงครึ่งของบูทแล้วเราก็ย้ำบูทนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ กลับมาฟิตนะครับ ถ้าเรามีช่วงที่เราย้ำเข้าไปตรงไหนได้ ลองย้ำเข้าไปนะครับ ก็ต่อเข้าประมาณนี้เลยครับเอาแบบไม่ง่ายนะครับ ที่มีเครื่องมือเราก็ดูว่ามัน ตรงที่เราจะใช้คีมดึงแกนออกมาเนี่ยนะครับเราก็ใช้ยางรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับไป คุมไว้ที่แล้วก็ใช้คีมดึงออกมานะครับ เดี๋ยวถ้าแกนมันมีแผลมีอะไรเดี๋ยวมันจะไปกินบูทเราอีกนะตัวโยกตรงนี้ให้หายได้ก่อนนะครับเราค่อยจะไปทำตัวอื่นได้นะครับ นี่ มันโยก ถ้าพอมันโยกแล้วมันเนี่ยนะ ถ้า นี่ครับโยกมาก ตอนนี้คือผมนะครับถอดบูทออกมาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแนะนำวิธีนะครับ ก็ บูทนะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ ผมจะสับทางนะครับ บูทแบบว่า ธรรมดามันจะอยู่เราก็พลิกทางอีกทางหนึ่งนะครับ ไปตอกเข้ามา ฝั่งที่มีคีมแดงๆอยู่นะครับ จะตอกเข้ามา พอๆกันกับบูทอย่าให้มันใหญ่เท่ากับมารูนะ ถ้ามันใหญ่กว่ารูมันจะตอกแล้วเนาะหัวน็อตมันจะติดนะครับ นี่นะครับ ผมก็ตอกเข้าประมาณนี้เลยครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ที่มีเครื่องมือเราก็ดูว่ามัน มันตรงมันเอียงแล้วก็เคาะไปเคาะมาตั้งลำให้มันได้แล้วก็ตอกเข้าไปเลยนะครับ ทาน้ำมันที่บูทสักหน่อย แล้วตอนนี้ผมก็จะใช้ตะปูสามนิ้วนะครับ มาสกัดบูทนะครับ เหมือนกับเขาเรียกอ่าเรียกว่าย้ำบูทนะครับ เราจะต้อง ย้ำเข้าไปนะครับ เพื่อให้บูทมัน อ่า ฟิตนะครับ ให้มันกลับมาฟิตนะครับ ถ้าเรามีช่วงที่เราย้ำเข้าไปตรงไหนได้ ลองย้ำเข้าไปนะครับ เวลาเราจะเย็บผ้า เราอย่าลืมหยอดน้ำมันตรงที่บูทที่ย้ำนะครับ เพราะว่ามันย้ำไปใหม่มันอาจจะแน่น ย้ำ ส่วนมากก็จะต่อเข้าไปแล้วจะย้ำนะครับ แต่ผมก็มีเห็นเคยเห็นบางคนเขาก็ อ่าย้ำข้างนอกนะครับ แต่ผมชอบเอาเข้าไปต่อเข้าไปสักหน่อยให้มันพอแน่นแล้วเราก็ย้ำนะครับ ย้ำได้หลายจุดยิ่งดีนะครับ แต่ก็อย่าย้ำแรงจนเกินไป เดี๋ยวอ่าแกนของอ่า แกนแกนเหล็กมันจะเข้าไปไม่ได้นะครับ มันจะเข้าไปฝืดนะครับ มันจะยากนะครับ ค่อยๆย้ำเข้าไป พอย้ำ อันนี้ผมย้ำประมาณสัก เจ็ดแปด จุดได้นะครับ ผมว่ามันก็น่าจะฟิตขึ้นมา มันก็จะช่วยได้อีกนาน หลายเดือนนะครับ เป็นปีนะครับ ถ้าใช้งานแบบวิ่งช้าๆนะครับ แต่เราสำคัญอย่า ให้น้ำมันมันแห้งนะครับ นี่นะครับ ผมก็ต่อเข้าไปแล้ว พอต่อเข้าไปแล้วเราก็จะดึงแกนเข้ามาสวมเข้าที่รูบูทนะครับ สำคัญคือช่วงที่ใส่ พวกชุดอ่าตะขอนี่นะครับ มันจะยากสักหน่อย ตรงที่เราจะใช้คีมดึงแกนออกมาเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ยางรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับ ไป คุมไว้ที่ แล้วก็ใช้คีมดึงออกมานะครับ เดี๋ยวถ้าแกนมันมีแผลมีอะไร เดี๋ยวมันจะไปกินบูทเราอีกนะครับ เราก็ต้องใช้ยางนะครับ ดึงออกมานะครับ ช่วงที่มันจะไปสัมผัสกับบูทนะครับ แต่ละคนจะซ่อมไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนช่างแต่ละคนจะซ่อมไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะมีเทคนิคที่ง่ายกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ผมมีเทคนิคประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ถอดนะครับ น่าจะ จำได้น่าจะถอดประมาณสักสามตัวหรือเปล่านะครับ อ่าที่ย้ำย้ำย้ำบูทนี้นะครับ ไม่ได้ทำนานมันก็ไม่ค่อยคล่องเหมือนกับคนที่ซ่อมอยู่ ทุกวัน เราก็เอาไปวางไว้ประมาณให้มันตรงกับแกนนะครับ เพื่อที่จะนะครับ ดันนะครับ ดันแกนสวมเข้ามานะครับ ตอนที่ท่านผู้ชมถอดนะถ้ายังแบบว่าไม่มีความชำนาญนะครับ พยายามใช้ วิดีโอนะครับ อัด ชุด ชุดที่เราถอดออกมานะครับ เพราะว่าวิดีโอเวลาเราสงสัยตรงไหนเราใส่น็อตผิด หรือเปล่านะครับ เราก็ ไปกอดูที่วิดีโอของเราได้นะครับ นี่แหละครับ เพราะว่าการประกอบ ที่แบบว่าเราไม่เคยทำ ถ้ามีวิดีโอที่เรากดบันทึกไว้เราไปดูได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มดันแกนที่อยู่ข้างในนะครับ ที่เราต่อเข้าไปอยู่ข้างใน ดันให้มันมาเข้าใน ชุดนะครับ ชุด อ่า แบบว่าชุดของตะขอ ล่างของจักรเข้าขอบนะครับ นะครับ ก็ดันออกมา มันก็จะยุ่งยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่า นานๆแล้วไม่ค่อยได้ทำนะครับ ตอนนี้ก็ หลังจากที่ผมย้ำบูทแล้วผมก็ประกอบเข้ามานะครับ ผมประกอบเข้ามาแล้วก็มาดูระยะนะครับนี่ แทบ เราโยกนะครับ นี่เราโยก มันก็ตรงนี้มันไม่กระดิกเลยนะครับ เพราะว่าผมสับทางบูทตรงนี้นะครับ เอาบูทแบบว่าเราตอกออก ตอกออกมาทางนี้ แล้วก็ พลิกทางบูทนะครับ สมมุติว่าเราตอกทางนี้ออกไปแล้วเราก็กลับทางบูทเอาแบบนี้เข้ามาใส่เข้าไป แล้วก็ตอกเข้ามาทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ แบบว่าแทบจะไม่โยกเลยนะครับ นี่ครับ แน่น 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 แน่นขึ้นมานะครับ มันก็จะใช้งานได้นาน มันอยู่กับการที่เราตอกนะครับ ถ้าการที่เราตอก เข้าไปหลาย ย้ำเข้าไปหลายจุด มันก็จะช่วยทำให้ มัน แน่นนะครับ แต่หัว หัวนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนี้มันมีตัวปรับตรงนี้ด้วย มันก็ นะครับ แทบ แทบไม่กระดิกนะครับ แต่ก่อนนี้แค่นี้นิดเดียวก็แกะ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 เลยนะครับ ก็ มาลองเปิดเย็บดูนะครับมันนะ เพิ่งจะซ่อมเสร็จนะครับ อันนี้มันยัง ยังไม่มีซองเข้าขอบนะครับ อันนี้ มันมีแต่ซองใหญ่นะครับ ดู นี่ครับ ตัดปัญหาเรื่องด้ายกระโดดไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ผ้ามันตัดได้เล็กกว่าซองนะครับ มันก็เลย คือตัดผ้าได้เล็กกว่าซองนะ พอเรามาทำตรงที่ ได้แบบว่า มัน มันไม่โยกมันไม่หลวมมันก็จะเย็บดีนะครับ แต่ก่อนแค่เอาขอบเข้าไปเย็บนี่ก็กระโดดนะครับ เพราะว่ามันโยกแรงนะครับ แต่ตอนนี้เรามาทำให้ตัวนี้มันแน่นนะครับ พอมันแน่นแล้วมันก็ จะ นี่ครับไม่ค่อยมีปัญหา ขอให้อย่ากระโดดนะครับ ถ้าไม่กระโดดมันก็ พอไปได้นะครับ นี่ก็ จักรมันเก่ามากแล้วนะครับ ดูสภาพจักรนะครับ นี่ นะครับ สภาพจักรนะ แต่เรามาโมดิฟายนะครับ ได้ ขนาดนี้นะครับ ก็ นี่ ได้สวยนะครับ ก็ได้แน่นดีนะครับ แต่ก่อนนะครับ แค่เอาผ้าเข้าไปเย็บขนาดนี้นะครับ อันนี้ ขอบนะครับ เย็บ เย็บขอบเข้าไปอย่างเดียวเนี่ย โดดนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเย็บอันนี้ได้ก็ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าเราแค่เย็บสาย สาย สายเอี้ยมอย่างนี้มันก็กระโดดนะครับ โอเคนะครับ จากเก่าๆโมดิฟายนะครับ